ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ พอนั้นก็แล้วครับ นี่อากาศเย็นๆ บ่หนาวครับ แท่งเย็นครับ แต่ว่าจักสั่นจักหลืบ ตื่นมายามเช้ามื้อนี้บ่ลมครับ แต่อากาศเย็น เย็นจนฮอดกระดูกพี่น้อง เอาละ ตั้งทงทาไปแล้วครับ ขึ้นมายามได้สามตัว มายามเบิ่งยามมื้อเช้า รอบเช้าพี่น้อง มันบ่หมานไปลุ้นกันครับ นี่มาทางตีนโคกตีนป่าไปแล้วครับ ตรงไฮ่ตรงนา ลุ้นนำกันครับ ลงมา มาพ้อเลยพี่น้องเอ้ย หลังแรกครับ พุ้น กองจองกองจองนี่พุ้น หนูเท้าครับ หนูน้อย พร้อมงานแล้วพี่น้อง หนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วครับ หนึ่งตัวแล้ว ว่า ฮ้องปึกปึกบ่ ฮ้องเอิ้นหมู่พี่น้อง ว่าครับ หนึ่งตัวเล็กๆ นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาหม่องวางกันครับ ตั้งไป อนุญาตเขาเดียวได้อพี่น้องนะ ปลดออกเขาเดียวครับ หกพี่น้อง หก อนุญาตปลดออกเขาเดียวครับ หนึ่งตัว ไปลุ้นไปครับ หนึ่งตัวแล้วพี่น้อง พูดเสียงเอื้อๆ คุณครับ เดี๋ยวยามน้องนี่ก่อน พูดเสียงบุ๊กๆ ขึ้นพี่น้อง เฮ้ย พูด อยู่ไส อุ้ย เปรียบพี่น้อง เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เพิ่น พูดละ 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 โอ้ย บักใหญ่เลยครับ โอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง บักใหญ่เลยครับ เอ้ย อันนี้ไงครับพี่น้อง ขึ้นเรือนเลยครับ พูดละ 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 อ๋อ สองลายแล้วพี่น้อง นี่เป็นจังได สองลายแล้ว สองลายแล้ว พูด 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 ขาดซะล่ะ จะเฝ้าขาดนะ สองลายแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยครับ นี่พี่น้องเอ้ย ตัวหนูไหมครับ เอ้ย หนูหันครับ อย่าดิ้น อย่าดิ้น นี่พี่น้องเอ้ย ตัวหนูไหมครับ นี่พี่น้องเอ้ย ว่าละครับ เกิดเลือดเลย เอ้ย สองลายแล้วพี่น้อง เรียบร้อย เสร็จไปแล้วสองลาย ไป ไปอีกครับ ยามกันไปเรื่อย ช่วงนี้คือยังช่วงหาหนูครับ หาหนูไปก่อน จั่งไปหาแนวใหม่ครับ ช่วงนี้ก็ยังหาหนูไปก่อน ว่าเป็นเทศกาลหาหนูพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วครับ ไปเบิ่งทางนี้กัน มาที่นี่พี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ขาฟ้า ขาฟ้าไอ้พุ่นพี่น้องเอ้ยครับ อุ้ย อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว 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 นี่ สามแล้วครับ นี่ ตัวสาม ตัวหลังหนึ่งนี่ได้ไปที่นี่ ฮะ เดี๋ยว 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 อีกหลังหนึ่งครับ เอา เกือบบ่เข้าแล้ว หลังหนึ่งยังหนีไปไสพี่น้อง ฮะ นี่สิหนีไปไส เฮ้ย นี่สองหลังครับ เว้นหลังเดียว มันพาไปเลยติ ฮะ พี่เห็นแล้ว บ่ถือครับ ไป โตตีก่อนนะพี่น้อง โตตีก่อนครับ หนูบ่าว หนูบ่าว ตัวนี้หนูบ่าว หนูสาวครับ สามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวครับ สามตัวเลย นี่พี่น้องเอ้ย หมานแล้วครับมื้อเนี้ย ผมก็ยามอีก 10 กว่าหลัง ปองสิแล่นออกก็เลยบู เนี่ยพี่น้อง นี่หนูบ่าวเด้อพี่น้องนะ หนูพ่องามแล้วครับ ว่าแต่จะถกมือคนก็เป็นพ่อ อ๋อ สามไร่แล้วครับ นี่ สามไร่แล้วพี่น้องเอ้ย มัดดีๆ ครับ ว่าสิได้แต่ละตัวเนี่ย ช่วงนี้หายากพี่น้อง ไปพ้อหม่องยังไงครับ ไปนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง ที่นี่ครับ ไปลุ้นกันอีกหม่องหนึ่งครับ ขันออกบ่ เมื่อคืนได้อยู่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เบิ่งยามมื้อเช้า โอ้ย บ่มาจ่อยพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันเรื่อยๆ ครับ ขึ้นแต่อยู่หม่องหั้นพี่น้อง โอ้ย บ่วงจังเลยจริงๆ เลยครับ ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ ครับ ขึ้นถืกอยู่นี่พี่น้อง เอาป้ายออกเลยครับ ตัวใดถืกแล้วก็เอาป้ายออกไปครับ ถ้าบ่เอาป้ายออก มันจะลืมพี่น้อง หลงหม่องครับ ไปเบิ่งทางพุ้นบัดนี้พี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ขึ้นถืกอยู่ รอนี่แหละพี่น้อง ขึ้นถืกอยู่นี่ครับ ตัวหนึ่ง สองหลังหอดบ่พลาดพี่น้องเอ้ย แต่มันหนูตัวเดียวได้บุญครับ หมดบ่มาใกล้ ไปเรื่อยครับ กันไปเบิ่งอีก โอ้ย วันนี้เนาะ หลังนี้ก็บ่ผ่านครับ ไปเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ มาติดมันประมาณ เบิ่งจุดสุดท้ายเหมือนกันครับ อยู่นี่ก็เบิ่งหกเจ็ดหลังแหละพี่น้อง สิมีแนวถืกซ้ำบ่ หลังแรกครับ หนูคลองเดียวพี่น้อง สงสัยบ่คือหลังนี้ครับ ผ่านไปซื่อ หลังต่อไป หลังต่อไปก็ผ่านไปซื่อครับ โอ้ย เอาแล้วพี่น้อง โอ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 เจออีกแล้วครับ โอ้ย หนูเท้าก็เอาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่หนูความงามแล้วครับ นี่ หนึ่งตัว สี่ตัวแล้วพี่น้อง ตัวงามแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง หมดเลยครับ มันสิหลุดมือให้จาก บ่ได้ ของสิแล่นออกพี่น้องเอ้ย แต่หนูพร้อมงามแล้วครับ มื้อนี้หมานแล้วพี่น้อง มื้อคืนได้สามครับ ยามมื้อเช้าได้มาแล้วสี่ สี่ตัวพี่น้องเอ้ย แต่พอขั้นๆ แล้วครับ สี่ตัวพี่น้อง มื้อคืนได้สามครับ ยามเช้าไปแล้วสี่ตัว เอ้ย ตัวโตบิ๊กๆ ครับ ไปเบิ่งกันเนี่ยวันนี้พี่น้อง เบิ่งไปทางบนครับ เบิ่งไปทางบนเรื่อยๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นเบิ่งกันครับ แม่นหนูโตนี่ล่ะพี่น้อง มีคลองคลองเดียวครับ ห้วยบ่ต่ำ ห้วยบ่ซูน โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ตื่นหมด แม่ พู้นน่ะพี่น้อง อู้ ตัวนี้แอแสเลยครับ ตัวนี้แอแสเลยพี่น้อง แอแสตัวหนึ่งครับ สองหลังสุดท้าย สองหลังสุดท้าย หลังนี้เป็นไง หลังนี้บ่ผ่านครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็เงียบพี่น้องเอ้ย เห็นหนูสองตัวแล้วครับ เฮ้ย ตัวนี้แฮงจังครับพี่น้อง เสียงเดียว เรียบร้อยเลยครับ นี่ เกี่ยวเข้าหัดกอหญ้าพี่น้องเอ้ย นั่งกูจูเลยครับ ตัวนี้นะพี่น้อง โอ้ย เสียดายแต่ว่า ได้คั่วไว้แล้วครับ นี่สี่ตัว ห้าตัวพี่น้อง นี่ตัวแม่ตัวหนึ่งครับ อ๋อ นี่มีแต่หนูเฒ่าพี่น้อง หนูพร้อมงามแล้วครับ โอ้ นี่คือยังวิถีชีวิตหาอยู่หากิน ช่วงนี้ก็กินหนูก่อนพี่น้อง หนูก็กำลังระบาดครับ อยู่ไสอยู่ไสก็มีแต่หนูปีนี้ครับ แต่ว่าก็บ่หลายดอกครับ แต่ว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ บ่ถึงขนาดฟ้าเฟิงครับ นี่หนูผู้พี่น้อง เอา ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ สิหาอยู่หากินไปที่ละครับ ถ้าเผื่อว่างานมาจะได้ไปเฮ็ดงานครับ ก็ต้องหาไว้ก่อน หาอยู่หากินไว้ครับ มีอยู่หั่นขังไว้ ตัวเทศแม่พันธุ์เนี่ยหกตัวครับ แล้วก็หมู่อยู่ในจุดหนูรวมนี่ก็บาง 10 กว่าแหละพี่น้อง มีผู้อยากได้ก็ให้ไปครับ พอได้ค่าข้าวต้มขนม ค่านมค่าเนยลูกครับ เอาลาพี่น้อง พี่น้อง มื้อเช้าจะพอดไหมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ